ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในผู้ปฏิบัติเขาไม่ได้พูดกันมาก เขาพูดเฉพาะหัวข้อ เราก็ไปพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองในสติปัญญาของเรา ถ้าเราเดินตามศีลสมาธิปัญญา พระอรหันต์จะไม่สิ้นไปจากโลก ถ้าเราเชื่อข้อปฏิบัติต่างๆ เราก็ต้องทำความเข้าใจ คำว่าศีลเป็นยังไง คำว่าสมาธิเป็นยังไง ความรอบรู้กับสรรพสิ่งต่างๆ พูดแค่นี้ก็พอเข้าใจกันในภาคปฏิบัติ ไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากมาย ให้เป็นอารมณ์ของใจ
บางครั้งมันเกิดความสลดสังเวชตัวเอง เราไปเห็นอีกมุมหนึ่งคำสั่งสอนของพระเจ้า มันเป็นของประเสริฐเลิศเลอ แต่เราก็เกิดมาในโลกนี้ อายุขนาดนี้ คำสอนของพระเจ้ามีมาเมื่อ สองพัน ปีก่อน แต่เราไม่เข้าใจ แต่พอเรามาฟังข้อปฏิบัติ แนวทางการปฏิบัติ ตามแนวทางของเถรวาท หรือของอาจริยวาท เราปฏิบัติตามแนวทางของเถรวาท เสร็จแล้วมาเห็นความเกิดความดับ มาเห็นความไม่เที่ยง มาเห็นความที่มันเป็นทุกข์ สัตว์โลกอยู่ด้วยความทนทุกข์ทรมาน ในรูปแบบต่างๆ ตัวไหนที่มาทรมานสัตว์โลก ก็คือตัวกิเลส ตัวทิฏฐิ ตัวมานะ ตัวอาสวะ ตัวกิเลส คือความโลภ ความโกรธ ความหลง นี่มันมาทรมานสัตว์โลก ไม่ให้เห็นตามความเป็นจริง ให้เห็นตามแนวทางของมัน มันจะดึงเราให้ตกฝ่ายต่ำอยู่ตลอดเวลาตัวกิเลส แต่เรามาแยกระหว่างตัวกิเลสกับตัวคำสอนของพระเจ้า เมื่อเอามรรคเข้ามาเป็นสิ่งเทียบเคียง ในคำสอนของพระเจ้าแล้ว มันเห็นตั้งแต่ภัย ไม่น่าลื่นลมในการความเป็นอยู่ของสัตว์โลก สัตว์โลกว่า อยู่อย่าง ลื่นลมอยู่อย่างสุขสบาย มันสุขสบายที่ตรงไหน เราจะต้อง รับประทานอาหารการกิน เราจะต้องอาบน้ำเราจะต้องเข้าห้องน้ำห้องผ้าเราจะต้อง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จะมีเงินมีทอง กองเท่าภูเขาก็ตาม แต่เงินทองของขาวที่กองเท่าภูเขานั้น มันไม่ได้จะว่าจะมาให้ความสุขกับใจของเราเลย เพราะความสุขของใจนั้นเกิดจากการทำสมาธิภาวนา ความสุขของใจนั้นเกิดจากการเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าต่างหาก ไม่ใช่ว่าเพราะ มีแก้วแหวนเงินทอง กองเท่ากับภูเขา ในครั้งก่อน ทุกขตะเศรษฐี ในเมืองราชคฤห์นี่ เขาเป็นชาวนา วันหนึ่งพระมหากัสสปะ ออกจากฌานสมาบัติแล้ว แล้วก็เดินไปที่ชาวนา พ่อเรือนเขากำลังไถนาอยู่ แล้วก็ พอไถนาอยู่พอเหลือบเห็นพระพุทธเจ้าเออเห็นพระมหากัสสปะ เดินมา ยืนอยู่ ในริมนา เหลือบเห็นก็ หยุดไถไว้ แล้วก็เดินเข้าไปหาพระคุณเจ้าว่าประสงค์อะไร พระคุณเจ้าบอกว่าประสงค์น้ำม้วนปาก แล้วก็ไปหา ภาชนะ ใส่น้ำมาถวายน้ำม้วนปากน้ำล้างหน้า เพราะว่ายังไม่มี อาหาร ที่จะใส่บาตร ภรรยาเขากำลังเดินทางมายังไม่ถึง นั้นก็ประสงค์แต่น้ำม้วนปากกับน้ำล้างหน้า พอล้างหน้าล้างอะไรม้วนน้ำ ม้วนปากลงไปในทุ่งนาที่เขาไถนา แล้วก็เสร็จแล้วก็ กลับ เดินทางกลับเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็ไปเจอภรรยา ระหว่างทาง ภรรยาเห็น พระมหากัสสปะเดินมาแต่ไกล ก็มีความเลื่อมใสศรัทธาอันแรงกล้า จะเอาอาหารสำหรับที่จะไปถวายไปให้สามี ใส่บาตรให้หมดซะเลย พอสุดท้ายมา พอ ถึงเดินมาสนถึงแล้วก็ ขอนิมนต์พระคุณเจ้ารับอาหารบิณฑบาตของหม่อมฉัน พอใส่บาตรหมดแล้วก็ เดินกลับไปบ้าน ไปเตรียมอาหารใหม่มา สำหรับที่จะมาให้สามี พอมาถึงสามีได้อาหารใหม่มา พระท่านก็หายไปละ ไปฉันไปอะไรของเรื่องของท่าน กลับมามาเล่าให้สามีฟังว่า หม่อมฉันเดินมาระหว่างทางแล้วได้เจอพระคุณเจ้า แล้วก็ได้เอาอาหารที่จะมาให้พ่อเรือน ใส่บาตรหมดก็เลยต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเตรียมอาหารมาใหม่ ดังนั้นพ่อเรือนจะดุจะด่าจะว่าอะไรก็ตาม หม่อมฉันนี่ดีใจมีความปิติยินดีอันแรงกล้า ที่ได้ทำบุญใส่บาตร ฝ่ายสามี โอ้เราก็ได้ทำบุญใหญ่เหมือนกัน เราได้ถวายน้ำม้วนปากถวายน้ำล้างหน้าท่านพระคุณเจ้าท่านมาที่นี่ แล้วต่างคนก็ต่าง มีความปีติยินดี ที่ได้ทำบุญอันใหญ่หลวง ความปีติยินดีอันนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากแก้วแหวนเงินทอง ความปีติยินดีอันนั้นเกิดขึ้นจากการได้เสียสละ ได้หยุดการไถนาไว้ก่อนแล้วก็มาถวายน้ำพระคุณเจ้า แล้วฝ่ายภรรยา ก็ได้ เอาอาหารบิณอาหารที่จะมาให้สามี ใส่บาตรหมดแล้วก็กลับไป แต่ความปลื้มปีติยินดีมันยังมีอยู่ที่ใจ สุดท้ายมา พอสามีทานข้าวเสร็จมองลงไปในทุ่ง มองลงไปในทุ่งที่ไถนาไว้แล้วเนี่ย ที่ไถก้อนขี้ไถทั้งหมดเหมือนกับเขาไถไร่ไถอะไร กลายเป็นทองคำหมด แล้วก็เอาก้อนขี้ไถนั่นน่ะ ไปเฝ้า พระเจ้าพิมพิสาร พอไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็ว่าอันนี้มันเป็นทองคำ ทุ่งนาของหม่อมฉันเนี่ยมันเป็นทองคำทั้งทุ่ง ที่เอามาให้ดูนี่ ถ้าอย่างนั้นก็ขอราชบุรุษ เป็นคนไปช่วยหาบมาด้วย ก็ขอเอาราชบุรุษไปหาบมา เป็นทองของทุกขตะเศรษฐี แต่ถ้าหากไปพูดว่าอันทองคำอันนี้เป็นของพระเจ้าพิมพิสารนะ กลับมาเป็นดินอย่างเก่า แต่ว่าเป็นของ ทุกขตะของคนทำนาเป็นทองคำขึ้นมา สมบัติของแต่ละคน สุดท้ายมา ขน ขนมากี่วันเจ็ดวัน ไปขนไปหาบเอาทองคำมา เอามากองกองกอง สูงเท่ากับชั่วต้นตาลหนึ่ง กองทองคำ พระเจ้า พิมพิสารเลยได้ประกาศเป็นมหาเศรษฐี ที่มีทองคำมาก สูงเท่ากับต้นตาล เป็นเศรษฐีที่มีทองคำมาก วันนี้ก็เอาไปจับจ่ายใช้สอย ปลูกปราสาททำอะไรต่ออะไรต่างๆ เอามากองไว้นี่ คนจะมาขโมยไป พอหยิบไปก็เป็นกลับเป็นดินอย่างเดิม แต่ว่าเป็นทองของทุกขตะ คนนี้ เอามาวางกลับเป็นทองขึ้นมา สมบัติ ของแต่ละอย่างแต่ละอย่าง มันเป็นของใครของมัน สมบัติที่เป็นอริยสมบัติ ฉะนั้นผู้ปฏิบัติ เราจะต้องทำเข้าความเข้าใจกับตัวเองว่า เราเดินตามแนวทางของมรรค คือธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า ท่านพูดไว้หมดทุกอย่าง อย่างการเดินเข้าไปในเรือนไฟหรือเดินเข้าไปในห้องน้ำ ลองพูดง่ายๆลองดูว่า เราจะไปห้องน้ำ เรายังไปไม่ถึงห้องน้ำเราดึงผ้าขึ้นมาก่อนจะเป็นยังไง มันจะน่าดูไหม นั่น ก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ ไม่ให้เลิกผ้า ก่อนเข้าไปในห้องน้ำ ก็แสดงว่าแต่ก่อนเขาก็มีคนเลิกผ้าเหมือนกัน ดึงผ้าขึ้นมาก่อนที่จะเข้าห้องน้ำ หรือเข้าไปในเรือนไฟ เขากำหนดไว้หมดแล้วเพียงแต่เราปฏิบัติตาม มรรคคือคำสั่งสอนของพระเจ้า ที่เป็นไปกับศีลธรรมเป็นไปกับข้อปฏิบัติ เราไม่ต้องไปหาธรรมมันขึ้นมาใหม่อีก นอกจากผู้ที่เอาทิฏฐิมาเป็นตัวตั้งเอามานะมาเป็นตัวตั้ง เอากิเลสมาเป็นตัวตั้ง วันนี้พอเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมาเป็นตัวตั้งแล้วบัดนี้ มันจะไปตามคำสอนพระเจ้าได้ยังไง เพราะอันหนึ่งมันเดินลงนรก อีกอันหนึ่งเดินไปเทวโลกพรหมโลกนิพพาน อันหนึ่งมันเดินไปหาอบายภูมิสี่เนี่ย อันหนึ่งมันเดินเข้าไปเทวโลกพรหมโลกนิพพาน ตามกำลังละบัดนี้ ใครจะมีกำลังมากกำลังน้อย ก็ทำตามกำลังของตัวเอง ใครมีศรัทธามากศรัทธาน้อย ที่ว่าเป็นอจลศรัทธา เป็นอริยทรัพย์ขึ้นมาภายในจิตใจ เราจะรักษาอริยทรัพย์คนโง่กับคนฉลาด คนโง่ เห็นข้อวัดปฏิบัติ เห็นหน้าที่การงานเป็นความลำบาก นั่นเพราะคนโง่ เห็นการที่จะเก็บข้าวเก็บของรักษาบริขารตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่ลำบาก นั่นเพราะคนโง่ คนฉลาดเขาเก็บข้าวเก็บของเขาเก็บรักษาบริขารของเขา เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆของใช้ต่างๆเขาจะต้องเก็บเขาจะต้องรักษา หวงแหนในบริขารของตัวเอง ชีวิตเรามันอยู่ด้วย บริขาร ชีวิตของนักบวชต้องมีบริขาร ต้องมีสมบัติ ฉะนั้นวิธีคิด ของคนโง่กับคนฉลาดมันจะแตกต่างกัน คนที่มีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสคือความหลง จะคิดอีกแบบแต่คนที่มีความฉลาดเขาจะคิดอีกแบบ เป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะ เป็นผู้เห็นการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่เป็นทุกข์ เห็นการเคลื่อนไปของจิต ในฝ่ายที่เป็นอบายภูมิ เป็นทุกข์ เคลื่อนไปทางเทวโลกพรหมโลกนิพพานเป็นความสุข การรักษาข้อปฏิบัติการรักษาหน้าที่การเดินจงกรมการนั่งสมาธิการทำความภาคความเพียร ถือเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ปฏิบัติ ก็เหมือนกับชาวไร่ชาวนา ก็จะมานอนอยู่ข้างคันนา บอกว่า ข้าว ต้นกล้าต้นข้าวให้มันขึ้นมาเต็มทุ่งเต็มนา เราไปนั่งบอกมันอยู่อย่างนั้นมันขึ้นไหมถ้าเขาไม่ลงไปดำไม่ลงไปปัก กลัวขี้ตมแป้มเปื้อนเล็บ มันทำได้ไหม มันทำไม่ได้มันต้องลงทุนมันต้องลงแรง มันถึงจะเป็นชาวไร่ชาวนาถึงจะเป็น พ่อค้าแม่ขายต่างๆมีแต่คนสมัยนี้ จะให้มันขึ้นมาเอง คำว่าวิริเยทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ดูซิว่าจะต้องทำความภาคความเพียร อย่างแสนสาหัส ถึงจะผ่าน อบายภูมิไปได้ เพราะมันเคยชิน กับการตกอบายภูมิ การไปเกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรก เป็นอสุรกายพวกนี้มันเคยชิน มันก็เลยไปได้ง่าย แต่การที่จะไปเทวโลกพรหมโลกนิพพาน ทางมันรกไม่มีคนไป แต่ทางไปนรกนี่มันเป็นเตียน วิธีคิดของคน เห็นแก่ความสะดวกสบายเห็นแก่ ไม่ได้เห็นแก่พระธรรมวินัย ไม่ได้เห็นแก่ข้อปฏิบัติที่เขาปฏิบัติกันมาเป็นร้อยปี อย่างปฏิปทาหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ร้อยกว่าปีมาแล้วนะ หลวงปู่เสา เข้ามาเป็นพระปฏิบัติตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย สามสิบสอง เพราะหลวงปู่เสาท่านเกิดปี สองพันสี่ร้อยสอง ท่านบวชเป็นนิกายตอนอายุ ยี่สิบ ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง แล้วท่านเป็นพระมหานิกายอยู่ สิบ ปี ท่านได้ศึกษาท่านได้ทำอะไรต่ออะไรเยอะแยะ สมัยที่เขาแข่งเรือแข่งพายกันก็เอาทุกอย่าง ทำแข่งเรือทำอะไรต่ออะไรก็เอาทุกอย่าง ภายหลังมาท่านก็เห็น พระคณะธรรมยุต ที่ไปอยู่เมืองอุบล ท่านเลื่อมใสศรัทธาท่านก็ออกไปฟังเทศน์แล้วก็ ภายหลังมาท่านก็เลื่อมใสศรัทธาท่านออกญัตติ ปี สองพันสี่ร้อย สามสิบสอง กับพระครูศรีธา พระอุปัชฌาย์ท่าน แล้วก็เดินเที่ยวธุดงค์อยู่กับพระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์เป็นคนเมืองโขง พอบวชแล้วก็ไปเมืองโขงจำพรรษาเมืองโขงกลับมาเมืองอุบล เดินเที่ยวไปเที่ยวมาพอปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ก็เดินเลียบ แม่น้ำโขงขึ้นไป เมือง โขงเกียม จึงได้ไปพบ ไปหนองเม็ก ไปพักที่หนองเมง แล้วก็บิณฑบาตในบ้านหนองเม็ก หลวงปู่มั่นนี่เป็นชายหนุ่ม อายุยี่สิบสองปี มีความเลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่เสา แล้วก็เลย ออกไปอยู่ หลวงปู่เสาก็เลยพาไปอยู่ที่ภูโลน ไปภาวนาไปปฏิบัติอยู่ที่นั่น นับมาดูที่ว่า สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า หลวงปู่มั่นออกมาบวช ปีนี้ สองพันห้าร้อยหก สิบแปด กี่ปี ร้อยกว่าปี ถ้า สองพัน ห้าร้อยสามสิบ สองก็ ร้อยปีพอดี ข้อปฏิบัติต่างๆมีมาเมื่อ สองพัน ปีเมื่อร้อยปีก่อน ใน คณะอาจารยวาทของครูบาอาจารย์ปฏิบัติกันมา เราไม่มีความละอาย เลยหรือที่จะมาทิ้งข้อปฏิบัติต่างๆ เอาถือเอาวินัยสะดวก แล้วไปถามหามรรคผลนิพพานได้ยังไงบ้าง ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติของผู้ปฏิบัติต่างๆที่มันเป็นไปกับธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้ามันจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเอง เดินตามแนวทางของมรรค มันมีบทสนทนาระหว่างพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระพุทธเจ้าอยู่ที่เชตวัน วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลส่ง ราชพระ บุรุษออกบวช ปลอม ปลอมบวชไปเป็นลัทธิต่างๆ แล้วไปหาสืบราชการ กลับมา ผ่านเชตวันมา ก็ตะโกนให้ ความเคารพกับพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลถาม ทูลถามพระเจ้าว่า นักบวชเหล่านี้ตั้งแต่องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สิบ มีองค์ไหนบ้างได้เป็นพระอริยะ พระเจ้าไม่ได้พูดถึงเลย นักบวชเหล่านั้น พระเจ้าบอกว่าใครก็ตามที่ดำเนินตามแนวทางของมรรค คือศีลสมาธิปัญญา พระอรหันต์จะไม่สิ้นไปจากโลกนั่น พระเจ้าพูดว่าเดินตามแนวทางของมรรค คือศีลสมาธิปัญญา มรรค สรุปลงมามีสามคือศีลกับสมาธิกับปัญญา เดินตามแนวทางของศีลของสมาธิของปัญญา พระอรหันต์จะไม่สิ้นไปจากโลกนั่น เหมือนกับนกที่บินไปในอากาศ มันไม่หลงฝูง อันนี้เราวางแนวทางของศีล คือการสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจ สมาธิคือความตั้งมั่นของใจ ปัญญาก็เข้าไปรอบรู้กับสรรพสิ่งต่างๆที่เป็นอริยสัจ หรือเป็นไตรลักษณ์หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ปัญญาเข้าไปรอบรู้กับสิ่งต่างๆนั้น ฉะนั้นถึงว่า ถึงแม้จะมีมา สองพัน กว่าปีก็ตาม ถ้าเราเดินตามแนวทางอันนี้อยู่ เราเชื่อไหมในโอวาทอันนี้ ถ้าเราเดินตามศีลสมาธิปัญญา พระอรหันต์จะไม่สิ้นไปจากโลกนั่น ถ้าเราเชื่อ ข้อปฏิบัติต่างๆเราก็ต้องทำความเข้าใจ คำว่าศีลเป็นยังไงคำว่าสมาธิเป็นยังไง ความตั้งมั่นของใจความรอบรู้กับสรรพสิ่งต่างๆ พูดแค่นี้ก็พอเข้าใจกันในภาคปฏิบัติ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายให้เป็นอารมณ์ของใจ ในผู้ปฏิบัตินั้นเขาไม่ได้พูดกันมาก เขาพูดเฉพาะหัวข้อ แล้วส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเราก็ไป พิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรอง ในสติปัญญาของเรา สิ่งที่ท่านพูดมันเป็นแค่ขี้ปากของท่านต่างหาก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมากับใจของเราเนาะ มันถึงจะเป็นสมบัติของเรา แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมากับใจของเราคืออะไรล่ะ คือความโลภความโกรธความหลง คือทิฏฐิคือมานะคืออาสวะกิเลสนั่น มันไม่ได้เป็นศีลสมาธิปัญญาที่เกิดขึ้นมากับใจของเรา มันแยกทางกันเรียบร้อย นี่ของผู้ปฏิบัติฉะนั้นจะต้องใคร่ครวญไตร่ตรอง ทำความเข้าใจให้มาก
กำหนดการกิจกรรมของวัดเวฬุวันในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมทำบุญวันสงกรานต์ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเททองหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่เสากันตสีโลหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่สาครธรรมวุโธสามองค์ ณ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการต่างๆของหลวงปู่สาครธัมมาวุโธ ได้ที่ บัญชีวัดเวฬุวันธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง